ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาทดลองถ่านนะครับ อันนี้เป็นถ่านไม้ท่อนนะครับ บางคนก็ว่าดี บางคนก็ว่ามันแตกนะครับ นี่เป็นการทดลองนะครับ ก่อนที่จะบรรจุใส่ให้ลูกค้านะครับ ถ่านไม้เนื้อแข็งครับ บางคนเปิ้นก็ว่าไม้นี่มันแตก แต่ผมมาจุดแล้วครับ จุดได้ประมาณ 5 นาทีนะครับ ถ้ามันบ่แตก ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเนาะ ตอนนี้ถ่านก็เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นถ่าน นี่เป็นถ่านไม้ตุ้มนะครับ ไม้ตุ้มแซะนะครับ บางคนก็ว่าดี บางคนก็ว่าบ่ดีเหมือนกันนะครับ ผมคิดว่ามันอยู่ที่เตากันนะครับ เพราะว่าเตาผมนี่ มันดูดความชื้นออกหมดเลยนะครับ จะหื้อถ่านสุกทุกก้อนนะครับ นี่เปลือกมันนะครับ ลองดูนะครับ มีไม้สองชนิดนะครับ ไม้ตุ้มกับไม้ท่อนนะครับ เพราะว่าผ่านการอบมาครับ จะหื้อถ่านติดเร็วนะครับ ใส่ไปก็ติดไปเลยนะครับ นี่นะครับ แม่ค้าบางคนเปิ้นก็ชอบ บางคนก็บ่ชอบนะครับ หลายรูปแบบครับ ครับบัดแตกถือว่าใจได้เนาะครับเนาะ ครับคลิปนี้ก็ พอเพียงเท่านี้นะครับ กดติดตามได้นะครับในทานบ่มีนามสกุลนะครับ